กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการ GC Channel เองวันนี้ผมก็อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Build A Boat For Treasure นั่นเองครับ วันนี้ผมก็จะมา รีวิวเรือคันนี้นั่นเองนะครับ ที่ผมสร้างมันจะเป็นเรือรถนะครับนี่คันนี้เลย ครับ ก็กดผมกด X เป็นการเอา piston ลงครับ กด Z เป็นการเอา piston ขึ้นครับ อันนี้ผมปรับเอาไว้นะครับ ให้ผมชินนะครับ เดี๋ยว ปรับนิดนึงพอดีว่า มันสัดส่วนไม่เท่ากัน เดี๋ยวปรับให้สัดส่วนมันเท่ากันก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวขอ save ใหม่ก่อนนะครับ นี่นะครับรถคันนี้มีชื่อว่า Cyber Car นั่นเองนี่นะครับคันนี้เลย Cyber Car โอเคนะครับก็มาลอกเรือเลย ฮู้ ของผมกด Q เป็นการเดินหน้านะครับ กด E เป็นการถอยหลังนะครับ แล้วก็ผมใช้Pilot Seat ด้วยนะ ไม่ได้ใช้ Car Seat นะครับ ผมใช้ Pilot Seat เรือคันนี้ก็ผมก็พาไปถึงเส้นชัยหลายรอบแล้วแหละนะครับ แต่ตอนไปถึงเส้นชัยเนี่ยสภาพมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ไอเรือคันนี้มันจะทำด้วยไม่ใช่เรือดิไอรถคันนี้มันจะทำด้วยบล็อกทองนะครับ แต่ว่าบล็อกทองอันนี้มันบางนะครับ แล้วมันก็เป็นแบบแผ่นใหญ่ๆอ่ะนะครับ มันเป็นบล็อกทองแผ่นใหญ่ๆ แล้วพอบล็อกแตกทีนึงคือมันจะแตกหมดเลยนะครับ ถ้าเกิดเป็นแผ่นใหญ่ๆนะครับ คือด่านที่ผมกลัวมากที่สุดก็คือไอ้ด่านนี้นะครับ เพราะว่ามันจะยิงไอ้ข้างบนข้างบนเป็นแบบเนี่ยมันจะยิงกระจกเรานะครับ แล้วกระจกก็จะแตกนะครับ คือรถอื่นผมไม่กลัวขนาดนั้นนะ แต่รถคันนี้ผมกลัวมากเลย คือกลัวมันจะยิงบนหัวนั่นแหละนะครับ ชึบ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 ไปทันไหมทันครับ ด่านนี้ต้องรีบไปเหมือนกันนะครับ เพราะมันจะมีไอ้นี่ตกลงมา โอเคนะเอื้อ ไม่นะ รถล้อหมดเรียบร้อยแล้ว ก็ ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะไปรอดหรือเปล่านะ แต่ผมพูดจริงๆแล้วคือมันเคยไปรอดจริงๆเว้ย แต่ครั้งนี้ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่านะครับ คือดีนะที่ผมใช้ Pilot Seat นะครับ คือมันก็ยังบังคับได้ตอนที่ล้อหมดไปแล้ว เอื้อ ถึงด้านสุดท้ายแล้วแต่ยังไงก็แพ้นะครับ ยังไงก็ไปไม่ถึงเส้นชัย โอเคครับ ก็เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปนะครับ ก็ ผมก็จะมารีวิวอีกคันนึงเลยกันนะครับ คันนี้มีชื่อว่า Cyberpunk นั่นเองนะครับ คันนี้ก็ เคยผ่านเส้นชัยน้อยกว่า Cybercar ครับ เพราะว่า คันนี้คือบล็อกเนี่ยมันบาง แล้วก็บล็อกเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ การเข้าก็ต้องถอยหลังเข้าครับ นี่ Cybercar นะครับ แล้วก็ออกเรือเลย ไม่ใช่ Cybercar คันนี้ Cyberpunk ครับ ผมชอบเรียกชื่อผิดนะครับ ซึ่ง Cyberpunk เนี่ยจะแบบ ไม่เหมาะกับการฟาร์ม Cybercar คือมันยังฟาร์มได้อยู่นะ แต่ Cyberpunk เนี่ยคือมันฟาร์มไม่ได้เลยนะครับ คือมันฟาร์มแล้วมีโอกาสน้อยมากที่จะถึงเส้นชัยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ Cybercar เอ้ยไม่ใช่ Cyberpunk ของเราจะไปถึงเส้นชัยได้ไหมนะครับ ก็ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าช่วงนี้ที่ไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าไม่ค่อยมีคอนเทนต์ที่จะเล่น map อื่นใน Roblox นะครับ ช่วงนี้ก็ผมก็จะอัดแต่ Build A Boat for Treasure อย่างเดียวนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ที่ผมมีนะมีแต่ใน Build A Boat for Treasure นั่นเองนะครับ เห็นแล้วผมก็มาแจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ แบบบางคนถามว่าหายไปไหนทำไม ถึงคลิปไม่ค่อยลงก็ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคอนเทนต์จะทำนะครับ เฮ้ยรถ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  รถรถ โอเคขึ้นไปดิขึ้นไป ไม่อย่าบอกนะว่าเราจะต้องมาตายตรงนี้ ไม่ผมไม่อยากมาตายตรงนี้ตรงนี้มันด่านง่ายๆเอง โอเคไปแล้วโอเคต่อไปด่านผึ้ง อุ้ย คือด่านสีนี่ต้องขับดีๆหน่อยฮะ ถ้าเกิดโดนสีอันเดียวนี่คือมีหวังล้อหายแน่นอนฮะเนี่ย นอกจากด่าน ที่มันยิงกระจกแล้วเนี่ยผมก็เกลียดด่านสีเหมือนกันนะ ด่านสีมันเป็นเนี้ยนะ โอเคแล้วก็ตาย โอเคนะครับ ก็ น่าจะเป็นเพียงเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย